คลิปประกอบการใช้หนังสือเสริมประสบการณ์ สำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็จะได้มาเรียนรู้หนังสือเสริมประสบการณ์ เรียนรู้ตัวเด็กกันค่ะ แต่ในเล่มนี้จะมีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆทำกันบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาคอยติดตามกันนะคะ หน้าที่สอง หน่วยที่หนึ่ง รอบรู้ตัวเรา ในหน้านี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อและสัญลักษณ์ประจำตัวของเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆสนทนาจากภาพ และพูดแนะนำตัวเอง แล้วเขียนชื่อ นามสกุล ชื่อเล่น พร้อมวาดภาพสัญลักษณ์ประจำตัวของเด็กๆค่ะ อย่างเช่น ฉันชื่อเด็กหญิงฟ้าใส ใจดี ชื่อเล่นฟ้าใส สัญลักษณ์คือส้มค่ะ ผมชื่อเด็กชายอาทิตย์ สุขสม ชื่อเล่น ซัน สัญลักษณ์คือองุ่นครับ ในส่วนของชื่อและสัญลักษณ์ของเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆเขียนชื่อจริง นามสกุล และชื่อเล่นของเด็กๆลงไปในช่องว่างนะคะ ส่วนสัญลักษณ์ของเด็กๆ เด็กๆจะใช้เป็นตัวเลข เลขที่ของเด็กๆนะคะ สามารถดูได้จากหน้าปกหนังสือของเด็กๆเองค่ะ หน้าที่สอง วันเกิดและอายุของเรา ให้เด็กๆเขียนบอกวัน เดือน ปีเกิดของตนเอง และคัดตัวเลข พร้อมวงรอบตัวเลขที่ตรงกับอายุของตนเองนะคะ อย่างเช่น ถ้าเด็กๆอายุห้าขวบ เด็กๆก็เขียนวงล้อมรอบเลขห้า พร้อมกับสังเกตภาพ นับจำนวนและฝึกอ่านตามไปด้วยนะคะ อย่างเช่น เลขห้า หออาหาไม่โทห้า F I V E five ห้า แล้วเด็กๆก็สามารถทบทวนด้วยการสังเกตภาพ นับจำนวนและฝึกอ่านตามจากเลขศูนย์ถึงเลขสิบทบทวนไปด้วยเลยก็ดีนะคะ หน้าที่สี่ เอกลักษณ์ของเรา ให้เด็กๆสำรวจรูปร่างลักษณะของตัวเอง แล้วบันทึกข้อมูล ด้วยการกากบาททับคำตอบ พร้อมวาดรูปประกอบตามผลการสำรวจนะคะ อย่างเช่น ฉันมีใบหน้ารูปไข่ ฉันมีดวงตาสีดำ ฉันมีผมสีน้ำตาล จากนั้นให้เด็กๆวาดภาพใบหน้าของตนเอง และระบายสีให้สวยงามนะคะ หน้าที่ห้า รูปร่างต่างกัน เด็กๆสนทนาจากภาพ คัดคำตามรอยประ อย่างเช่นคำว่า ครอบครัว family เพื่อน friends แล้วเขียนตัวเลข หนึ่งถึงสี่ ลงในช่องว่าง ภาพเรียงตามลำดับความสูง จากเตี้ยที่สุด ไปสูงที่สุด โดยเขียนตัวเลข หนึ่งถึงสี่ เรียงลำดับไปนะคะ หน้าที่หก บอกเล่าเรื่องราวของเรา ให้เด็กๆฟังเรื่องราวครอบครัวของน้องฟ้าใส แล้วระบายสีภาพบุคคลที่มีในเนื้อเรื่องนะคะ ฉันชื่อฟ้าใสค่ะ พ่อของฟ้าใสชื่อสุชา ทำงานเป็นตำรวจ คุณแม่ชื่อนิพา ทำงานเป็นพยาบาล ฟ้าใสมีพี่สาวหนึ่งคน ชื่อดาว อายุแปดปี เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ฟ้าใสกับพี่ดาวไปโรงเรียนพร้อมกันทุกวันค่ะ สำหรับในสัปดาห์นี้ หนังสือเสริมประสบการณ์หน่วยที่หนึ่ง รอบรู้ตัวเรา ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ